<laughs> เอายัง ครับผมสวัสดีครับอยู่กับผมนะครับช่างต่อนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันที่หน้าร้านกันอีกหนึ่งวันนะครับ มาดูติดตั้งประตูสไลด์กันนะครับ ผม จะมีคันนี้นะครับ เราจะพามาดูคันนี้กัน ลูกค้าติดตั้งจากที่อื่นมานะครับ แล้วก็เข้ามาอัปเกรดบอร์ด control ใหม่นะครับ ตอนนี้ช่างตั้มกำลังเซตปรับจูนอยู่นะครับ เข้ามาดูที่บอร์ด เดี๋ยวมาลูกค้าติดตั้งมาจะเป็นบอร์ดตัวนี้นะครับ เปลี่ยนเป็นบอร์ดอัปเกรดของเรานะครับ สามารถปรับจูนความเร็วความแรงได้นะครับผม มี slow หน้า slow หลังให้
ก็เลยมันสมจริงนี่แหละ
ครับผมครับตัวนี้ติดตั้งมาใกล้เสร็จเรียบร้อยนะครับ ของเรามอเตอร์อยู่ด้านหลังนี้นะครับ ยึดแข็งแรงนะครับ แตกต่างกับอันเดิมที่มานะครับ จับไม่ได้เลยหลุดเลย สายพาน ตึงนะครับตรงนะครับ บอร์ด control เป็นแบรนด์ SP นะครับ สามารถปรับจูนความเร็วความแรงได้นะครับผมสามารถสั่งหยุดได้อะไรได้ครับ ครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ เรามีเซ็นเซอร์ IR ใส่ให้ด้วยนะครับอัพไปแล้วลูกค้าใส่เซ็นเซอร์เพิ่มด้วยเดิมติดตั้งมาไม่มีนะครับ ปิดเข้ามาไม่ถึงตัวคนนะครับ จะถอยกลับนะครับ ครับผมตอนนี้เราก็มาอัปเกรดกันเสร็จแล้วนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับ ติดตั้งประตูสไลด์จากที่อื่นมาอัปเกรดบอร์ดประตูสไลด์นะครับ เพิ่มเติมนะครับ อัปเกรดเสร็จปุ๊บรีโมทเดิมใช้งานได้นะครับ เปิดด้วยรีโมทได้เลยนะครับผม เดิมมาประตูจะไม่มี slow หลัง slow หน้านะครับอันนี้เราจะมี slow หน้า slow หลังให้ด้วยนะครับ ค่อนข้างนิ่มนวลกว่าของเดิมเยอะมาก นะครับ อัปเกรดไปแล้วนะครับตัวนี้ตำแหน่งที่มือใช้งานได้เหมือนเดิมครับสวิตช์ปุ่มกดลูกค้าเดิมมีมาอยู่แล้วก็ยังใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ มีเซ็นเซอร์ IR เพิ่มให้ด้วยนะครับ จะถอยกลับนะครับ เวลาที่มีอะไรกีดขวางนะครับ จะไม่โดนตัวคนนะครับ เวลาเราอัปเกรดก็จะลักษณะอย่างนี้นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดครับ ที่ติดตั้งประตูสไลด์ไฟฟ้าไปแล้ว เกิดมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องระบบประตูไฟฟ้า อยากจะอัปเกรดระบบเพิ่มเติมนะครับ ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับผมฝาท้ายซิ่ง by ช่างต่อนะครับ 0929889446 ขอบคุณมากครับผมครับ